สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาให้ความรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้รหัสวิชา ทร21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่องปฏิบัติการจัดการความรู้ในเนื้อหา ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรื่องปฏิบัติการจัดการความรู้ในเนื้อหาที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน การระบุความต้องการของชุมชน คือสำรวจชุมชนเพื่อทำความเข้าใจความต้องการด้านความรู้ที่เฉพาะเจาะจง จัดการประชุมกลุ่มสัมภาษณ์และสำรวจเพื่อรวบรวมข้อมูล ระบุช่องโหว่ความรู้และความต้องการของเนื้อหาที่ไม่ตรงตาม การรวบรวมและคัดเลือกเนื้อหา การรวบรวมและคัดเลือกเนื้อหาคือ รวบรวมเนื้อหาที่มีอยู่จากแหล่งต่างๆ เช่น เว็บไซต์ เอกสาร และการฝึกอบรม คัดเลือกเนื้อหาที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและมีคุณภาพสูง ตรวจสอบเนื้อหาเพื่อความถูกต้อง ความแม่นยำ และความเกี่ยวข้อง การจัดระเบียบและจัดทำดัชนีเนื้อหา การจัดระเบียบและจัดทำดัชนีเนื้อหาคือ จัดระเบียบเนื้อหาเป็นหมวดหมู่และหัวข้อย่อย จัดทำดัชนีเนื้อหาเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาและเข้าถึง สร้างระบบการจัดการเนื้อหาเพื่อจัดเก็บและจัดการเนื้อหาทั้งหมด การเผยแพร่และการเข้าถึงเนื้อหา การเผยแพร่และการเข้าถึงเนื้อหาคือ เผยแพร่เนื้อหาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น เว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย และการฝึกอบรม ทำให้เนื้อหาเข้าถึงได้ง่ายสำหรับชุมชนโดยไม่คำนึงถึงอุปสรรค จัดทำเอกสารและคู่มือเพื่อช่วยให้ผู้คนค้นหาและใช้เนื้อหา การประเมินผลและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การประเมินผลและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องคือ ประเมินผลประสิทธิภาพของการปฏิบัติการจัดการความรู้ รับข้อเสนอแนะจากชุมชนเกี่ยวกับเนื้อหาและการนำเสนอ ปรับปรุงและอัปเดตเนื้อหาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของชุมชน ประโยชน์ของการปฏิบัติการจัดการความรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนมีดังนี้ 1. ช่วยแก้ไขช่องโหว่ความรู้ในชุมชน 2. ปรับปรุงการตัดสินใจและการดำเนินการโดยอิงจากข้อมูล 3. ส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาต่อเนื่องในชุมชน 4. สร้างชุมชนที่มีข้อมูลรอบด้านและมีความสามารถมากขึ้น 5. สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้นระหว่างองค์กรและชุมชน จบการเรียนรู้เรื่องปฏิบัติการจัดการความรู้ในเนื้อหาที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ให้นักศึกษาเรียนรู้ในเรื่องถัดไปค่ะ